สวัสดีครับ กับช่อง YouTube นะครับ สุพจน์เกษตรทรัพย์สินนะครับ กับอู่ทำสีตีอินเตอร์นะครับ วันนี้ผมมารีวิวนะครับ ปล่อยรถนะครับ Honda Civic ตาโตนะครับ ปีอะไรไม่แน่ชัดนะครับโฉมหน้าตาประมาณแบบนี้นะครับ ผมไม่แม่นเรื่องรุ่นเรื่องรถนะครับ แต่ว่าผมทำได้ทุกรุ่นนะครับ ต้องบอกแบบนี้นะครับ อู่เราทำได้ทุกรุ่นนะครับทำรถได้ทุกยี่ห้อนะครับทำได้ทุกสีนะครับ แล้วแต่ลูกค้าจะ request มานะครับ ก็พาไปชมกันเลยนะครับว่าส่วนหนึ่งที่เงานะครับ บอกเลยนะครับ สไตล์ผมตรงๆอยู่แล้วนะครับ ส่วนหนึ่งที่เงานะครับ มันอยู่ในห้องมันมีแสงนะครับ มันก็เล่นไฟอยู่แล้วนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ แต่บอกว่างานคันนี้สวยอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ ก็บอกว่าสวย ถ้าไม่ติดว่ากระจกฟิล์มเก่ามั่งอะไรมั่งนะครับ ก็บอกว่าเหมือนป้ายแดงก็พูดได้นะครับ ผมกล้าพูดได้แบบนั้นนะครับ ก็ประมาณนั้นเลยนะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าเรื่องของพวกสีดำนะครับ พวกคิ้วสีดำ อะไรพวกนี้นะครับ รอบคันนะครับ ก้านปัดน้ำฝนอะไรพวกนี้นะครับ อุปกรณ์ที่เป็นสีดำนะครับ บันไดนะครับ ผมพ่นให้ลูกค้าใหม่หมดนะครับ ซึ่งคันนี้จริงๆแล้วตกลงกันที่ภายนอกเฉยๆนะครับ แล้วก็ลูกค้าเป็นคนเลือกเบอร์สีเองนะครับ น่าจะเป็น สี CRV หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เห็น ลูกน้องผมบอกแบบนั้นนะครับ ก็จะให้ชมงานนะครับว่าคันนี้ทำงานทำจบไปที่ราคา 20,000 อะไรล่ะ 20,000 เลยกลางๆไปนิดเดียวนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้นะครับตั้งแต่มาเริ่มต้นเนี่ยคันนี้ต้องบอกว่า คลิปผมไม่มีการตัดต่อนะครับ แล้วผมก็พูดแบบตรงไปตรงมานะครับ ก็คือว่ารถคันนี้มาสภาพค่อนข้าง เน่า นะครับรถจะบอกว่าสภาพค่อนข้างยับเยินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผิวสีเอยอะไรเอยนะครับคันนี้นะครับก็ทำการเปลี่ยนแก้มนะครับ เปลี่ยนแก้มหน้าขวากับเปลี่ยนฝากระโปรงนะครับ เพราะว่าของเดิมเนี่ย สีโป๊หนาแล้วก็ เป็นสนิมจนเป็นขุมสนิมนะครับ สนิมกินแดงจนไม่ถึงกระผุแต่ว่าสนิมกินจนแบบ เป็นตามดนะครับผมก็เลยแนะนำให้ลูกค้าเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนแก้มหน้าขวากับเปลี่ยนฝาโปรงหน้านะครับ แล้วก็ส่วนอื่นทำสีหมดนะครับกันชนหน้ากันชนหลังนะครับ ใช้ของเดิมทั้งหมดนะครับ ผมทำงานเนี่ยครับก็ประมาณนี้นะครับ งานผมนะครับ ให้ดูนะครับ ตามขอบตามร่องตามอะไรนะครับ สีดำนะครับ ผมเก็บให้หมดนะครับ ในส่วนของล้อแม็กนะครับ ผมไม่ได้เก็บให้นะครับ เพราะถ้าเกิดว่าตรงนี้ จะให้พ่นสีให้นะครับ ก็ต้องบอกว่ามันก็ต้องเพิ่ม เขาเรียกอะไรต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ เราก็ต้องคุยกับลูกค้าตรงๆแบบนี้นะครับ เพราะว่าการพ่นล้อแม็ก4ล้อเนี่ยก็เป็นเงินนะครับ 2,000 3,000 นะครับ ที่เขาทำกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับคันนี้นะครับจากราคาที่ผมทำให้ลูกค้านะครับ ก็บอกว่าราคา คือราคาเป็นกันเองอะนะครับจากสภาพรถนะ ถ้าใครคือด้วยความที่ว่า เพื่อนๆอาจจะไม่เห็นสภาพตอนแรกนะครับ แต่ว่าผมทำเสร็จแล้วมันก็เป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวว่าหลังนะครับจะให้ทีมงานนะครับ พยายามเก็บรูป before after ไว้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมจะทำเป็นลักษณะแบบว่า คลิปผมก็จะทำเป็นแบบสดๆนะครับก็จะให้เห็นแบบทุกซอกทุกมุมแบบนี้นะครับว่าไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับเป็นการเป็นเรียวนะครับเป็นเรียวเป็นเรื่องจริงนะครับ คิ้วนะครับ คิ้ว ที่คาดกับกันชนนะครับผมก็ทำการเก็บสีดำให้กับลูกค้านะครับไฟหน้าที่เหลืองๆนะครับผมก็ทำการลูบเบอร์ 1,500 แล้วก็ขัดให้ลูกค้าใหม่ นะครับมีแต่ส่วนที่ว่าล้อนะครับมันนอกเหนือจากการตกลงนะครับหรือไม่เขาอาจจะเอาไปทำร้านที่ทำล้อโดยเฉพาะอันนั้นก็ไม่ว่ากัน นะครับ เห็นไหมครับว่าคิ้วประตูพวกอะไรนี้นะผมเก็บให้ลูกค้าหมดนะครับยางกันฝุ่น อะไรพวกนี้นะครับ ผมเก็บให้ลูกค้าหมดก้านปัดน้ำฝนนะครับอุปกรณ์ที่เป็นสีดำภายนอกทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็เองจะมาเกาะทำไมเนี่ยแมงมุมตัวหนึ่ง นะครับแมงมุมอ่ะปล่อยให้มันไต่ไปไม่เป็นไร มันเห็นของเนียนไม่ได้นะครับผมตัดให้ลูกค้า เดิมๆสวยๆนะครับกระจงกระจังทั้งหมดนะครับ อยากทำกับผมนะครับคุยง่ายครับผมบอกเลยนะครับต้องการงานระดับไหนนะครับคือที่อู่ผมเนี่ยมีเรทราคาเริ่มต้นอยู่แล้วนะครับต้องบอกเลยว่าผมมีเรทราคาเริ่มต้นอยู่แล้วนะครับ ไฟหน้าผมก็ขัดให้ลูกค้าใหม่นะครับลูกค้าไม่ต้องไปเสียอีกต่างหากอีก 600-700 บาทอะไรนะครับไม่ต้องนะครับผมรูปเบอร์ 1,500 แล้วผมก็ขัดสีให้นะครับสวยๆนะครับไม่ต้องไปจ่ายเพิ่มนะครับนอกเหนือเสียจากว่าบางอันที่มันจะเป็นต้นทุนที่มันเยอะนะครับอันนั้นบางอันผมก็แถมให้ลูกค้าไม่ได้จริงๆนะครับ นี่คือประมาณนี้นะครับ ผมเก็บให้หมดนะครับคันนี้ตกลงการทำเฉพาะภายนอกนะครับพวกสีดำนี่ผมตัดให้หมดนะครับเดี๋ยวลูกค้าเขาอาจจะไปเปลี่ยนฟิล์มเองนะครับฟิล์มกระจกมันไม่ค่อยสวยเห็นไหมครับ ถ้าดูในรูปนะครับให้โฟกัสเฉพาะงานสีนะครับงานสีงาน body ภายนอกที่ผมทำ นะครับให้กับลูกค้านะครับ มีงบเท่าไหร่มาคุยกันครับนะครับอยากได้ถูกก็ได้นะครับต้องบอกเลยอยากได้ถูกก็ได้ นะครับ อยากได้ถูกก็ได้นะครับแต่ยอมรับเงื่อนไขผมให้ได้แล้วกันนะครับเพราะว่าปกติงานผมนะครับมันมี rate start เริ่มอยู่นะครับผมเอามาตรฐานไป จะบอกว่าเอามาตรฐานไปแข่งกับเขาก็ได้ผมเอาความละเอียดผมเอามาตรฐานไปแข่งกับเขาผมไม่ได้เอาราคาไปตัดแข่งกับใครเพราะฉะนั้น ถ้าบอกว่าอยากทำถูกๆนะครับผมชี้เป้าให้ก็ได้นะครับอู่ที่ทำถูกๆมีเยอะแยะนะครับทำออกมาเป็นแบบไหนอันนี้ผมไม่ทราบนะครับต้องบอกแบบนี้นะครับผมไม่เคยโจมตีอู่ใครนะครับ งานผมทำได้ประมาณนี้ผมก็บอกว่าอู่ผมทำได้ประมาณนี้นะครับ ผมไม่เคยโจมตีเพื่อนร่วมสายอาชีพนะครับเพราะว่า เพื่อนผมก็ เป็นเจ้าของอู่กันเยอะแยะนะครับก็เราก็อยู่ในสายเดียวกันเยอะแยะไปหมดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมทำประมาณนี้นะครับแล้วก็ นะครับก็ น้องๆป้ายแดงนะครับผมบอกเลยน้องๆป้ายแดงนะครับ ผม QC เองทุกคันนะครับแล้วผมก็สอนลูกน้องให้ QC ทุกคันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าผมเดินตรวจเจอนะครับ โดนผมตำหนิแน่นอนนะครับโดนผมตำหนิแน่นอนนะครับ ผมไม่ happy นะครับเพราะผมถือว่านโยบายผมชัดเจนนะครับว่างานผมต้องการสเปคไหนนะครับถ้าผมตรวจเจอในสิ่งที่ผมเคยบอกไปแล้วนะครับ ผมก็ตำหนิเป็นรายบุคคลนะครับ จากรถเก่าๆนะครับคันหนึ่งที่มาสภาพทีแรกได้แบบ แล้วประตูซ้ายขวานี่เปิดไม่ได้ด้วยนะครับผมก็ทำจนแบบ ค่อนข้างใกล้เคียงนะครับต้องบอกว่าใกล้เคียงที่จะพร้อมใช้งานเลยแต่ว่าเดี๋ยวลูกค้าก็เอาไปทำอีกนิดหน่อยในเรื่องของแอร์บ้างอะไรบ้างระบบไฟกระจกบ้างอะไรบ้างที่บกพร่องมาตั้งแต่ก่อนแล้วนะครับ อันนั้นอีกเล็กน้อยนะครับผมก็เก็บให้ประมาณนี้นะครับ สวยๆใสๆนะครับทุกจุดนะครับตามขอบตามอะไรนะครับ ผมบอกเลยนะครับ นี่คืออะไรขี้ยาขัดไม่เป็นไรเดี๋ยวเช็ดเอา นะครับทุกจุดนะครับตามขอบตามอะไรนะครับผมโฟกัสหมดเลยนะครับ มาดูงานจริงครับมาดูงานจริงมีงบเท่าไหร่มาคุยกันนะครับ มีงบเท่าไหร่มาคุยกันนะครับอยากเจอมาดูงานจริงผม นะครับ ถ้าอยากได้ถูกนะครับก็รับเงื่อนไขผมให้ได้แล้วกัน แต่ถ้าทำในราคามาตรฐานของผมที่ราคา ทั่วไปนะครับผมบอกเลยว่ายุติธรรมนะครับคันนี้ 20,000 กว่าบาทเอง นะครับผมทำ 20,000 กว่าบาทเองนะครับเป็นเรทโคตรธรรมดาเลย นะครับบอกเรทโคตรธรรมดาเลยนะครับ ถูกกว่านั้นมีไหมมีครับแต่ไม่รับประกันเอาไหมครับนะครับก็ต้องคุยกันแบบนี้นะครับ อยากได้เรทไหนมาคุยกันเลยครับมาคุยกันเลยผมอยากทำนะครับผมอยากทำ ผมบอกเลยผมอยากทำ นะครับ เอารถมาตีราคาเลยบางคนถามผมมาว่าทำสีทั้งคันราคาเท่าไหร่โอ้โหคำถามกว้างมากรถอะไรก็ไม่รู้ไซส์ขนาดไหนก็ไม่รู้สภาพสีเป็นไงก็ไม่รู้จะเอาสีอะไรพ่นก็ไม่รู้นะครับมาคุยกันครับ ราคาผมยุติธรรมแน่นอนนะครับอยู่ได้ทั้งผู้ อยู่ได้ทั้งเจ้าของรถทั้งอู่นะครับ เนียนทุกจุดนะครับผมบอกเลยเนียนทุกจุดนะครับ ถ้าเอาป้ายแดงมาสวมก็ป้ายแดงอะครับอันนี้มันเป็นป้ายขาวเฉยๆนะครับโทรจองคิวด่วนนะครับ 0829805520 นะครับอีกทีนะครับ 0829805520 นะครับกับผมสุพจน์เกษตรทรัพย์สินนะครับหรือตีอินเตอร์นั่นเองนะครับ เนียนทุกจุดนะครับ คือถ้าเราจะเจตนาถ่ายให้มันเงามันเงาหมดอยู่แล้วแหละครับลูกค้า นะครับเพื่อนๆนะครับมาดูงานจริงผมเลยนะครับมาดูงานจริงผมเลย นะครับถ้าเจตนาถ่ายให้เงาช้อนหน่อยมันก็เงาแล้วครับ นะครับ ถ้าถ่ายหน้านี้มันก็ดูไม่เงาถูกไหมครับถ้าถ่ายหน้านี้มันก็เงานะครับก็ไม่มีอะไรนะครับแต่มาดูงานจริงเลยครับว่างานผมเนียนจริงไหม นะครับ 20,000 กว่าบาทนะครับ รถสภาพยับเยินเลยยังไม่ถึง 30,000 เลย นะครับโทรด่วนนะครับ สวัสดีครับ